ชุดที่ใส่ไป festival แล้วคนกดไลค์มากที่สุดแตกแตนที่สุดคือชุดไหน
ชุดหาไม่เจอต้อง insert เอา <laughs> จริงๆ อันเนี้ยเป็นโคเชล่าปีที่ 2 ของหนู
อ่ะฉันถือให้
อันนี้
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าแตกแต่แล้วแต่
ถือว่าแตกแตนแล้ว อันเนี้ย
ยังสู้อันนี้ไม่ได้หรอ
ใช่อันเนี้ยคือคนถามหาพิกัดเยอะมากตอนที่ลงรูปไปแล้วแบบชุดซื้อจากไหนคะ หรือบางคน DM มาขอ F ต่อ แต่ว่าชุดที่แบบว่าคนแบบฮือฮามากก็คือ
มันมีฮือฮากว่าชุดนี้อีกเหรอ อุ้ยน่ารัก
ชุดนี้ค่ะ
เป็น butterfly มารายงานตัว
ใช
butterfly เดี๋ยวรู้เลยว่าฉันดูมหรสพแบบใด
่ <laughs> โคเชล่าเขาจะมีความเป็นผีเสื้อ ความฟรุ้งฟริ้งเข้ากับธีมงาน ก็จะเป็นสไตล์แบบเป็นโทนๆนี้ คนทักทั้งงานเลย พี่แจ็ค
หรอ
You look so beautiful แบบทั้งงานแล้วก็ thank you thank you ทั้งงานเดินขอบคุณทั้งงาน
อันนี้คือเราวางแผนก่อนไปไหม
ต้องวางแผนค่ะ
เราทำกันบ้านไหม
สุดๆ festival เนี่ย base มันจะอยู่ที่ประมาณ 3 วัน
อ่า
ก็ต้อง 3 วัน 3 ชุดทำกันมาจากที่ไทยแต่ว่าบางทีก็ไปได้เสื้อผ้าจาก LA บ้าง ช่วงที่มันจะแบบเกิด festival นี้ขึ้นมา ของมันจะขายเยอะมาก พวกติ๊กเกอร์แปะหน้าพวกนี้อันนี้ชุดนี้หนูก็ได้จาก LA คือเราก็เซตชุดไว้ประมาณหนึ่งนะคะ ที่ไทย 3 ชุด แต่ถ้าเราไปเจอชุดไหนที่มันโดนกว่า แล้วก็สามารถสวิตช์ได้ทันที
เปลี่ยน